สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Morningmoonvillage กันนะครับ หลังจากที่ได้อัปเดตกันมานะครับ ก็มีเสียงส่วนมากเลยนะครับว่าเขาปรับ rate drop ดอกไม้ หรือว่ากล่องฟ้ากล่องแดงกันมากเลยนะครับ แบบว่าเข้าป่ากันหลายรอบ ก็ไม่ค่อยเจอของเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองเข้าป่ากันทั้งหมด 30 รอบนะครับ แล้วเราจะมาดูนะครับว่าเราจะได้ดอกไม้หรือว่ากล่องนะครับ กี่กล่องและกี่ดอกกันนะครับ แล้วก็สายฟรียังสามารถเล่นได้อยู่ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นรอบที่1นะครับ ก็เข้าปกติเลย ผมจะไปด่านที่2ฝั่งที่2นะครับ เราจะตรงไปเลย ถ้าเจอกล่องตรงนี้เราก็จะโชคดีนะครับ ในกล่องก็จะมีสุ่มกล่องฟ้ากล่องแดง แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ นี่ในตัวผมก็จะใส่ขวานนะครับ-9แล้วก็-10แล้วก็แหวนตีไม้2กับ1นะครับ ก็จะตีไม้ทั้งหมด3ทีนะครับ ใช้การตีครั้งละ 3.2 Energy นะครับเราก็จะหาไปแล้วโชคดีก็เจอดอกไม้แอปเปิล อันนี้เราถือว่าโชคดีนะครับ รอบแรกเราก็ได้ รังผึ้งกันเลย รังผึ้งนะครับ แนะนำนะครับว่าให้ตีห่างจากต้นไม้ประมาณ2ช่องนะครับ เราจะได้ไม่ติด โดนผึ้งต่อยนะครับ ถ้าเราติด โดนผึ้งต่อยเราจะแบบว่าตีมิด2ครั้งนะครับ เราจะเสีย energy ฟรีๆนะ นี่เราก็ตีไปก่อนตีไปเรื่อยๆ บางทีรังผึ้งนะครับ ก็จะแอบอยู่หลังพุ่มไม้นะครับ เราก็ต้องตีเก็บไว้ด้วยนะ อันนี้ผมจะไม่เปิดกล่องนะครับ บางทีตรงนี้ก็จะมีดอกไม้นะครับ ต้นนี้เราต้องตีด้วยนะ โอเคไม่มี เราพยายามให้เหลือ energy ประมาณ4นะครับ เพื่อจะได้ไปตีรังผึ้งนะ อันนี้ผมเหลือ10นะ ผมก็อาจจะตี หิน1ที เพราะว่าเมื่อกี้ไม้ผมเต็มเนาะ แล้วเราก็จะมาตีรังผึ้งนะครับ รังผึ้งตี1ครั้งก็จะได้ทั้งหมด2ชิ้นนะครับ นี่เลย นี่รอบแรกเราก็ถือว่าโชคดีมากครับ ได้2ชิ้นแล้ว ช่วงนี้นะครับ ไก่ก็จะหมุนมากเป็นพิเศษนะครับ ทำให้การเข้าป่าหรือออกป่าแต่ละครั้งนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลากันด้วยนะครับ ว่าในการเข้าป่าทั้งหมด30ครั้งนะครับ เราใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ นี่นะครับเราก็เจอรังผึ้งอันที่2นะครับ วิธีตีรังผึ้งนะครับเราจะให้แนะนำนะครับ ก็คือยืนอยู่ข้างต้นไม้นะแล้วก็เดินไป1-2ช่องนะครับ แล้วก็ตีได้เลย นี่จะมีโอกาสที่ผึ้งจะไม่ต่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าเราตีใกล้ๆแล้วตอนผึ้งตกลงมานะครับ เราจะมีโอกาสโดนผึ้งต่อยและทำให้ติดสถานะตีมิดนะครับ อันนี้เราก็จะรอนะครับ ให้ energy เราเหลือ4นะครับแล้วค่อยมาตีนะ อันนี้รังผึ้งอันที่2นะ นี่ก็จะเป็นกล่องในป่านะครับ นี่ผมลงมา 5-6 รอบนะ ผมเพิ่งเจอกล่องในป่าแค่ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ว่าเราจะได้กล่องกันหรือเปล่านะ ขอกล่องแดง โอ้โห เกลือนะครับ นี่ก็คือได้ไม้นะ ในแมปแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปอีกฝั่งนะครับเขาก็จะมีโอกาสสุ่มกล่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่2นะครับ ที่ผมจะได้กดสุ่มนะ โอ้สุดท้ายเราก็ยังได้ม้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเกลือเหมือนเดิมครับ นี่ก็จะเป็นกล่องในป่ากล่องที่3นะครับ ขอกล่องได้ไหม ก็รอบนี้ก็ได้หินนะครับ ก็ยังเกลือเหมือนเดิม ถือว่าโอกาสออกกล่องแดงกล่องฟ้านี่ค่อนข้างยากมากเลยนะครับ แบบเปิดมา หลายครั้งนะผมก็เปิดมาหลายรอบมันก็ไม่ค่อยจะออกนะครับ กล่องฟ้ากล่องแดง นี่ก็ลงมา 5-6 รอบแล้ว ดอกไม้ก็ยังไม่มีสักดอกเลยนะครับ เราก็ยังคงหาดอกไม้และกล่องกันต่อไปนะครับ รอบนี้เราโชคดีนะครับ เราเจอกล่องในป่า2กล่องเลยนะ เรามาดูนะครับว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรกันนะครับ ตัดต้นไม้นี้ก่อนจะได้เห็นชัดๆ ต้นนี้ก็มีโอกาส drop รังผึ้งเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามีต้นไม้มาบังก็อย่าลืมมา นี่นะครับ เราได้กล่อง wood นะครับ กล่องแดงมาแล้วนะครับ1กล่องนะ นี่ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะครับ ได้กล่องแดงมา นี่ตั้งแต่ผมเล่นมาก็หลายวันแล้วนะครับ เพิ่งได้กล่องแดงเป็นครั้งแรกนะเนี่ย ถือว่าโชคดีนะครับ โอ้ ในที่สุดนะครับ เราก็เจอดอกไม้นะครับ ดอกที่1นะครับ นี่ผมลงมาประมาณ15กว่ารอบได้นะเนี่ย แล้วเป็นดอกไม้สีเหลืองนะไม่ใช่สีชมพูนะครับ แต่ไม่ใช่เหลืองก็ประมาณ9บาทนะครับ โอ้โห ลงมา15รอบ เพิ่งได้มา1ดอกเองนะเนี่ย แย่มากนะครับ rate drop นี้ นี่นะครับก็จะเป็นรอบที่30นะครับเป็นรอบสุดท้ายของเรานะครับในการเข้าป่านะ ในการเข้าป่าทั้งหมด30รอบนะครับ อันนี้รอบที่30นะผมเข้าไปแล้วทั้งหมด29รอบนะครับ29ดอกรอบนะครับผมได้ดอกไม้นะครับสีเหลืองอยู่1ดอกนะครับ ดอกไม้สีชมพูนี่ผมไม่ได้เลยนะ แล้วก็รังผึ้งอยู่ประมาณ5ครั้ง5รังนะครับก็ทั้งหมดได้มาทั้งหมด10รัง ถือว่า rate drop ของที่น้อยมากเลยนะครับ นี่รอบที่30ผมก็ดูแล้วก็น่าจะยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับผมก็เข้ามาหาหินหาไม้เพื่อไป craft ขวานครับค้อนมาขายนะครับซึ่งราคาเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างตกลงมาเยอะนะครับเมื่อก่อนที่ผมซื้อนะ ขวานบวก10นะครับขายกันอยู่อันละประมาณ80นะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่40บาทเองนะ ก็ถ้าใครจะมา เป็นเล่นสายฟรีแล้วต้องการหาของไปขายนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ อันนี้เวลาที่ ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับอันนี้ก็ รวม ไก่หมุนด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไก่หมุนก็จะช้าๆหน่อยนะครับแต่ก็แนะนำให้มา เข้าป่าตอนกลางวันนะครับเพราะว่ากลางวันน่าจะคนไม่ค่อยเยอะนะครับคนเขายังไม่ค่อยเล่นนะก็จะทำให้ไก่หมุนเร็วนิดนึงแต่ถ้าเรามาเล่นในตอนเย็นนะครับ มันจะทำให้ไก่หมุนค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าคนเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะนะครับของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่นะครับก็โอเคนะครับไว้คลิปหน้านะครับผมจะมา แนะนำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับใครมีข้อสงสัยก็ลองคอมเมนต์ถามมาดูนะครับ